สวัสดีครับท่านพี่น้อง <laughs> วันนี้ เราจะมารีวิว เพลงดังในอดีต เพลงเก่าในอดีตนะฮะ เกลียดห้องเบอร์ห้าครับ ก็ เพลงนี้ เป็นเพลงดังที่แต่งเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสิบ เพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งมาจากเรื่องจริงของชีวิต ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ก็คือ พลตรีชัยฤทธิ์บัวชุลีฮะตอนนั้นสมัยนั้นเป็นหนุ่มๆก็แต่งฮะ เพลงนี้ก็ <coughs> แต่ง เมื่อ ตอนปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วทำดนตรีโดยอาจารย์จิตรกรบัวเนียม แล้วก็ให้โปรดิวเซอร์อย่างอาจารย์ลพบุรีรัตน์ เป็นผู้ควบคุม การผลิต อัลบั้มนี้คืออัลบั้มสายันสเปเชียลเชียวเชียวเชียว <laughs> อันนี้ก็คือ เพลงเนี้ยจริงๆแล้วพลตรีชัยฤทธิ์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับ อาจารย์ลบ อาจารย์วิเชียรคำเจริญเนี่ยเขาเป็น เป็นเพื่อนกัน ก็เลยแต่งเพลงอะไรขึ้นมาก็ สามารถให้ อาจารย์วิเชียรอาจารย์ลบช่วย ขัดเกลาให้ได้นะครับ ทีนี้ก็ เป็นเรื่องราวของ พลตรีชัยฤทธิ์ ก็รักกับ พยาบาล สาว ท่านก็เป็นทหารอยู่ลพบุรี ก็เงียบหายร้างรากันไปประมาณ ห้าหก ปี เพราะว่า แฟนสาวของ ท่านเนี่ย ไปแต่งงานกับตำรวจ ท่านก็ อกหักรักคุด <laughs> ประมาณนั้นครับก็เลย ไปพักที่ โรงแรมไทเปที่ลพบุรี ก็ได้พักที่ห้องสองศูนย์สี่ แล้วก็ช่วงทำกิจกรรมส่วนตัวอาบน้ำอะไรเงี้ยก็เปิดประตูมาเห็น ชายหนุ่ม กับหญิงสาวคู่หนึ่ง เดินผ่านไปเอ๊ะคล้ายๆแฟนเรา <laughs> ก็แน่แถมมาพักอยู่ ใกล้ๆห้องเราอีกคือพักห้องสองศูนย์ห้าก็คือเป็นชั้นสองของโรงแรมก็คือ สองศูนย์ห้าพักห้องเบอร์ห้า ก็ฟังเสียงแล้วก็คล้ายๆแฟน ก็เลย นึกน้อยใจก็หยิบปากกาแต่งที่ห้องนั้นนะแต่งเลยครับแต่งเลย พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่หลับตานอนทอดทอนหรือดีนอนที่นี่สองคืนแล้วเราแม่สุดยอด เพลงนี้ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นเพลงโปรดของ สมเด็จพระเทพของเรานี่แหละครับ ก็ท่านก็ฟัง สถานีวิทยุ ก็เลย โทรศัพท์ ไปขอเพลง ใช้นามแฝงว่าป้าช้าง โทรของโทรโทรขอเพลงนี้หลายครั้งมาก และก็อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง แสบหัวใจของพรชัยสร้อยเพชร แสบเข้าไปถึงสวงพี่เห็นน้องควงคนอื่นเนี่ยเพลงเนี่ยเพลงแสบหัวใจครับ ก็ ขอเพลงนี้บ่อยก็เป็นเพลงทรงโปรดของพระองค์ครับ แล้วก็ในเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วันที่สี่กุมภาพันธ์ ก็พระองค์ทรงเสด็จ มาเป็นการส่วนพระองค์ที่โรงแรมไทเปเนี่ยแหละครับ ก็โดยมีท่านพลตรีชัยฤทธิ์ผู้ประพันธ์เพลงเนี่ย ร่วมกับวงดนตรีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วม แสดงเพลงนี้ถวายก็มีประมุขอุทัยฉายเป็นผู้ขับร้องครับ ก็ ท่านก็ทรง พระดำเนินไปที่ห้องสองศูนย์ห้า แล้วก็ไปนั่งที่เตียง ก็ถามว่า เอ๊ะ เขาปีนกันตรงไหน ขึ้นไปดูตรงไหน ที่ว่า ปีนมองลอดช่องลมไป หัวใจฉันมันชักสั่นนี่นะตรงนี้นะแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยก็คือเป็นอารมณ์เพลงอะจริงๆแล้วไม่ได้ปีนจริงๆครับเป็นอารมณ์เพลงครับ แล้วก็ท่านก็เดินมาดู ที่ห้องสองศูนย์สี่ ก็เสด็จกลับครับเพลงนี้ก็ จะเป็นเพลงฮิตและเป็นเพลงอมตะ ของคนไทยตลอดกาลครับเกลียดห้องเบอร์ห้าครับผม